มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนจ๋าภรรยาอนุทินขอโทษแล้วนะคะ หลังมีดราม่าพูดหยอกสื่อ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นางสาวธนนนท์ นิรามิตภรรยาของนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้โพสต์ขอโทษ สื่อมวลชนทุกคน ผ่านทางอินสตาแกรมหลังมีดราม่ากรณีพูดหยอกกับสื่อว่าทำไมใจร้ายกับท่านนายกจัง เดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะ เกินไปแล้วนะ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวระบุผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมว่าจ๋าต้องขออภัยพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับสิ่งที่จ๋าพูดเมื่อวันก่อนเป็นเพียงการพูดเล่น ซึ่งอาจจะดูไม่เหมาะสม หรืออาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจจ๋าเองไม่มีเจตนาที่จะคุกคามหรือว่าลดคุณค่าของการทำงานของสื่อมวลชนเลยแม้แต่น้อย ทั้งนี้ขอบคุณทุกคำวิจารณ์ และคำแนะนำจากทุกๆท่านจ๋าขอรับฟังด้วยความจริงใจ และยังคงให้ความเคารพต่อพี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านเสมอค่ะ จ๋าภรรยาอนุทินขอโทษแล้วนะคะ หลังมีดราม่าพูดหยอกสื่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ